พี่ตังกุยครับ
อ่าครับผม
ทัพลิเวอร์พูลของเราเนี่ยพอมาได้กองกลางสามคนแล้วเรียบร้อยเนี่ยพี่ฟลอเรียน
อืม
เวียร์ตซ์เนี่ยจะต้องขยับไปเล่นตำแหน่งอื่น
อืม
ทีเนี้ยตำแหน่งที่มันขยับไปเล่นเนี่ยก็คือทับกับโคดี้กัคโป
อ่า
ถ้าเป็นพี่ตังกุยนะครับอยากจะให้ใครลงเล่นมากกว่ากันระหว่างฟลอเรียน เวียร์ตซ์กับโคดี้กัคโปครับ
เอ่อก็คือจริงๆมันก็แล้วแต่เกมนะคือแต่ละเกมก็เจอคู่ต่อสู้ที่ที่คุณสมบัติแตกต่างกันอะไรเงี้ยแต่ว่าอ่าถ้าโดยส่วนตัวเลยเนี่ย อืม คือเกมที่ลิเวอร์พูลใช้ใช้เวียสเล่นด้านซ้ายในเกมล่าสุดกับมาดริดเนี่ยวิธีการเล่นของเวียสเนี่ยเขาไม่ได้ปักหลักอยู่ทางซ้ายนะครับเขาก็เล่นแล้วเขาขยับเข้ามาเล่นตัวตัวด้านในหลายครั้งเพราะฉะนั้นพอขยับเข้ามาเล่นตัวด้านในเนี่ยไอเดียของมันก็คือจะมีกองกลางเป็นสี่คนอ่าซึ่งตรงเนี้ยมันก็อาจจะตอบตอบโจทย์ในวิธีการเล่นของอาร์เนอร์สล็อตในเกมที่เจอเรอัลมาดริดทีนี้ก็ต้องดูว่าถ้าเกิดว่าเจอกับคู่ต่อสู้ที่เบากว่าเนี่ยบางที เวสอาจจะไม่จำเป็นต้องขยับเข้ามาเล่นตัวในก็ได้นะครับอาจจะใช้ทางริมเส้นก็อาจจะเป็นกัคโปตอบโจทย์กว่าอันนี้ก็แล้วแต่ทีนี้ส่วนเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย ผมมองว่า ลิเวอร์พูลต้องการฟุตบอลที่มันขยับเข้ามาเล่นตรงกลางนะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเป็นเวียสก็มีใจเราเนี่ยอยากอยากอยากเห็นเวียสลงแหละเพราะว่า เขาเล่นดูเหมือนเริ่มลงตัวกับทีมมากขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ต้องบอกก่อนนะว่าเราก็เดาใจอาร์เนอร์สล็อตลำบากบางทีเนี่ยเขาอาจจะใช้โคดี้กัคโปก็ได้เพราะว่ากัคโปก็อาจจะตอบสนองในเรื่องของเกมรับลงไปช่วยเกมรับช่วยแบ็กซ้ายอะไรประมาณนี้เพราะนั้นอยู่ที่ว่าเขามองแบบไหนนะแต่ว่าส่วนตัวถ้าถามผมผมก็อยากเห็นฟลอเรียน เวียร์ตซ์ลงนะครับ